ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Garren Gamer นะครับในคลิปนี้นะฮะเรานะครับก็อยู่กับเกม Honour of King นะครับเราก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูในส่วนของ skin ในเกมนี้นะครับเป็น skin เซตธีมสีแดงนะครับเนี่ย skin แรกนะครับก็เป็น skin นะครับของฮีโร่ต้นฉบับของ r a s ในเกม aov นะครับอันนี้ก็มีทั้งเอฟเฟกต์วาร์ปเอฟเฟกต์เสียงแล้วก็เอฟเฟกต์ของ skill นะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวโมเดลนะครับนี่นะทั้งฉากหลังแล้วก็โมเดลก็ถือว่าสวยมากเลยครับ เนี่ย ฉากหลังแล้วก็โมเดล แล้วก็รูปโปรไฟล์ขยับได้นะครับเราก็จะมีในส่วนของปุ่ม skin ปุ่มนี้ครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูเอฟเฟกต์กันนะครับเนี่ย อันนี้เป็นการโจมตีปกตินะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ยการโจมตีปกติ เอฟเฟกต์ออร่าสีแดง เนี่ยชึบชึบ แล้วก็ในส่วนของ skill หนึ่งนะครับ นี่ครับ skill หนึ่ง ชึบแบบนี้ นี่ครับ skill หนึ่ง แล้วก็ในส่วนของ skill ที่2ครับเดี๋ยวเราดูนะครับ skill 2นี่ครับ skill 2นี่ครับสังเกตที่หัวเป้าหมายนะฮะ นี่ครับ ปึ๊บ สุริยคราสนะฮะ ชึบแล้วก็ ultimate นี่ครับ ultimate ฮะ ชึบแบบนี้นะครับก็ประมาณนี้นะแล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต์ของ skill recall นะครับหรือท่าวาร์ปนะครับ ดูนะครับท่าวาร์ปนะฮะ
散りゆく桜を仰ぎ、水面に映る
ชึบ นี่ครับท่าวาร์ป
彼女。
ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ skin แรกนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดู skin ต่อไปนะครับ skin นี้ก็ เป็น skin นะครับของฮีโร่ต้นฉบับของคลิกแน็กในเกม aov นะครับหรือด้วงนะฮะ นี่นะครับบอกเลยว่าน่ารักมากนะครับ skin นี้ดูฮะ โอ้โห ฉากเปิดตัวนะครับฉากหลังทำได้ออกมาสวยมากเลยฮะดูครับ
母国を思う気持ちだけは変わりません。
ด้านหน้าด้านหลังนะครับนี่เลยโอ้โห สวยจริงนะครับ skin นี้แล้วก็ในส่วนของ ปุ่ม skin นะครับ ดูนะครับปุ่ม skin นี่ครับ แล้วก็การโจมตีปกติ แบบนี้ฮะ แล้วก็ skill หนึ่ง จะเป็นการเรียกนกนะครับเข้ามาโจมตี ชิปแบบนี้ครับ นี่เลย แล้วก็ในส่วนของ skill 2ครับ
いずる雲よ。
ชิปแบบนี้ครับ skill 2
アマテラス。
ชิป แล้วก็ ultimate นะครับ จะขี่นกนะ ultimate
暁の夜、
แบบนี้นะฮะ
霧に潜む魔物。あなたの帰途はどこでしょう。
ชึบ ultimate นะครับตอน combo
心もゆる炎。
แล้วก็เอฟเฟกของท่าวาร์ป นี่ครับท่าวาร์ป ก็จะประมาณนี้เลยครับ skin นี้ ส่วน skin ต่อไปนะครับก็จะเป็น skin นะครับของฮีโร่ต้นฉบับของวีราในเกม RoV นะครับอันนี้ก็มีทั้ง เอฟเฟกต์วาร์ปเอฟเฟกต์เสียงเอฟเฟกต์ skill แล้วก็ท่าเดินออกบอแล้วก็ตอนสังหารป้อมอ่ะโหถ้าร่วมมือกับเกม RoV นะครับบอกเลยว่าระดับนะครับน่าจะไม่ต่ำกว่า mythical นะฮะ นี่ครับ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังครับ แล้วก็รูปโปรไฟล์ขยับได้เราก็จะมีในส่วนของปุ่ม skin นี่ครับปุ่มนี้ นี่ครับปุ่มเดี๋ยวเราก็ไปดูเอฟเฟกต์กันนะครับอันนี้เป็นการโจมตีปกตินะ นี่ครับการโจมตีปกติแล้วก็ skill หนึ่งครับ นี่ skill หนึ่ง เป็นการปล่อยจิ้งจอกนะครับดูนะจิ้งจอก อีกครั้งนะครับเนี่ยจิ้งจอก
话本里狐妖故事，
ชึบแบบนี้ แล้วก็ skill สอง
东家
นะครับเครื่องหมาย
岂曾假？
จิ้งจอก
凡人莫要群。
อยู่บนหัวเป้าหมายครับ
一法万千面，
เนี่ยปึ๊บปึ๊บแบบนี้ แล้วก็ ultimate ครับ
九尾庞庞，千岁茫茫。
นี่ครับ ultimate
还气引神出。
แบบนี้นะครับแล้วก็เอฟเฟกต์ของท่าวาร์ปนะครับ นี่ท่าวาร์ป นี่น้องจิ้งจอกนะฮะ โหท่าวาร์ปสวยมากนะ แล้วก็ในส่วนของท่าเดินออกบอ นี่ครับท่าเดินออกบอนะ นี่ครับแบบนี้เลย แล้วก็ตอนสังหารป้อมครับ นี่ครับป้อมก็
小酌百相立红尘，
จะเปลี่ยนเป็นจิ้งจอกนะ วิญญาณจิ้งจอกล้อมรอบ
话语遁藏
ประมาณนี้นะ
方外。
ส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็น skin ของฮีโร่ต้นฉบับของอีรีนในเกม RoV นะครับเป็นฮีโร่อีรีนนะฮะ อันนี้ก็เป็น skin VIP ของเกม Honof of King นะครับ และเรานะครับก็ได้ข้อมูลเพิ่มนะครับว่า skin นี้ก็เป็น ในส่วนของ VIP ของเซิร์ฟไทยเหมือนกันนะ VIP 10 นี่ครับฉากเปิดตัวอีกครั้งนึงครับ
红尘中意，
นี่ฮะโอ้โห
谁的相思一缕？
ชอบนะครับ ฉากเปิดตัว
细向
นี่นะฮะโอ้โห
谁家池畔？
อลังการงานสร้าง VIP ต่อไปนะครับ น่าจะประมาณไม่ 30,000 ก็ 40,000 หรือเปล่านะได้ข้อมูลมายังไม่แน่ใจนะ นี่ครับปุ่ม skin ยังไงก็ต้องไปรอลุ้นอีกทีนะครับว่าจะเท่าไหร่แต่ว่าในเกมนี้ 100,000 ปองนะ
何不多读书少？
นี่ครับปุ๊บ การโจมตีปกติแล้วก็ skill หนึ่ง ชึบ นี่ฮะ แล้วก็ skill สองครับ skill สองชึบ
一愿风尘在，二愿人不离。
ultimate ครับ นี่ฮะ ultimate อีกครั้งนึงครับ ultimate
一愿心常在，二愿人不离。
นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ท่าวาร์ป ก็ประมาณนี้นะครับในการพามาดู 4 สกินในเกม HOK นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ